ทุกคนมันจะมาแต่ตอนเนี้ยผมได้ไดโนเสาร์ของจริงแล้วดูว้าสงสัยขายฟรีแบบนี้ คอลเลคชันก็ดี สงสัยเนี่ยผมคงได้ของจริงแล้วเนี่ย โอ้โหร่างก็ดีแล้วด้วย ไม่โดนหลอกเป็นตุ๊กตายังลบไหนเรามาแกะกัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงของจริง โดนได้ ว้าว โน นี่ไงของเล่นของใหม่แล้ว นี่ไงอ้าปากดีด้วยน่ารัก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมแกะไก่ของฝันเนี่ยในวันนี้ผมก็เจอกันที่ครับหน้าครับ เออโอ้ย โอ้ยโอ้ย